สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสะก้าวเจริญยนต์นะครับผมวันนี้ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ ยามเย็นหน้าเต็นท์เรานะครับ สาขาอำเภอประโคนชัยนะ นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นกับลมหนาวนะครับวันนี้เราพามาดูรถที่เต็นท์สาขาประโคนชัยนะครับผมว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับ นี่ที่เต็นท์เรานะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกเลยครับผม คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับเนาะ Isuzu D-Max ปี ตัวนี้เป็นปี 2010 นะครับ นี่ปี 10 นะครับผม คันนี้เพิ่งไปจิตใส่ล้อแม็กมาเมื่อวานเลยนี่ นี่ครับแม็กใหม่ยางใหม่ ล้อเก่าอยู่หลังรถอยู่เลยนี่ ยังไม่ได้ลงเลยนะ เนี่ยผมแม็กใหม่ยางใหม่ ลำแรกของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปคันที่สองกันเลย กับปาเจโร่ครับ ตัวนี้ปาเจโร่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับผมขับ 4 นะ 2005 ขับ 4 เป็นปี 08 นะครับผม คันนี้ ต่อไปก็คันนี้ครับนิสสันนาวาร่า NP 300 นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 สีส้มเป็นปี 2015 นะครับ ตัวนี้ปี 2015 ตัวนี้ลูกค้ามาดูเมื่อเช้าครับ จบสดนะครับ ตัวนี้ลำนี้ลูกค้าซื้อสดรับรถพรุ่งนี้นะครับ ก็เพิ่งเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองมาเมื่อกี้นะครับ นี่คันนี้จบสดแล้วนะ ต่อไปก็ลำนี้ครับวีโก้สมาร์ทแคปนี่ครับผมก่อนแชมป์นะ เป็นตัวสูงพรีเทนเนอร์ตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับผมเป็นสมาร์ทแคปตัวนี้แคปเปิดได้แล้ว นี่ครับผม ปี 2011 เครื่องยนต์ 2005 ส่วนคันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับผม ปี 2014 เครื่องยนต์ 2005 เหมือนกันวีโก้แชมป์ตัวนี้แชมป์ตัวนี้ก่อนแชมป์นะครับ แชมป์เนี่ยแล้วก็หมดจากแชมป์ก็เป็นตัวนี้เลยรีโวครับ ปี 2017 นี่ครับผมรีโวปี 2007 สีน้ำเงินนะ นี่ครับผม แล้วก็ถัดมาเป็น Isuzu ครับ All New 1.9 หล่อๆเลย รุ่นนิยมครับ รุ่นพิมพ์นิยมตัวนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย <laughs> ขายดีครับรุ่นนี้ 1.9 ปี 2017 เช่นกันนะครับผม ปี 2017 แล้วก็ลำนี้ก็เป็นวีโก้แชมป์นะครับผม ปี 2014 เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวเตี้ย พร้อมล้อแม็กหล่อๆนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กแบบไม่ล้นนะ เนี่ยผมเป็นอีเบนหล่อครับ หล่อแน่นอนครับนี่ เนี่ยผม ท่านใดสนใจนะครับ รถนี่ก็สามารถสอบถามที่เต็นท์เราได้ครับ นี่ครับผม สะก้าวเจริญยนต์นะครับผม สาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอประโคนชัยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรถเก๋งนะครับ โตโยต้ายาริส ปี 2014 ลำนี้ปี 2014 สีดำ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่ครับผม แล้วก็โตโยต้าวีออส ตัวนี้ปี 2014 เหมือนกัน สีขาว โตโยต้าวีออส เครื่อง 1,500 แล้วก็ลำนี้เป็นซูซูกิสวิฟต์นะครับ ซูซูกิสวิฟต์ปี 2013 นี่ครับผม 2013 ตัวนี้มีล้อแม็กมาเรียบร้อย แม็กใหม่ยางใหม่ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ท่านใดที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับผมนี่ ซูซูกิสวิฟต์ เครื่อง 1,200 นะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นโตโยต้ายาริสนะครับ ตัวนี้ปี 08 ตัวนี้ทำสีเทาแลมโบมานะครับผม นี่ แล้วก็ถัดมาลำนี้นะครับผม เป็น Isuzu D-Max ตัวนี้ปี 09 นะครับ Isuzu D-Max ปี 09 ตัว Highlander นะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อสดเหมือนกันครับ ตัวนี้จบสดเหมือนกัน ลูกค้าหาฤกษ์อยู่นะครับผม ลูกค้ามัดจำมาแล้วเมื่อวาน 10,000 เนี่ยผม ลูกค้าทางบ้านละหานทรายนะครับ นี่ FC YouTube เรานะครับผม ลำนี้มาจาก YouTube นะครับ ติดตามช่อง YouTube ของเสี่ยบิ๊กรถบ้าน สะก้าวเจริญยนต์นะครับผม นี่ มาเลยครับ รถถูกใจ ซื้อสดเลยครับ จัดสดเลย โอเคนะครับ ลำนี้เป็น Isuzu Highlander เหมือนกัน แต่คันนี้เป็นปี 2011 นะครับผม เป็นตัวซูเปอร์ไทเทเนียม ตัวนี้เป็นซูเปอร์แพลทินัมนะครับ ซูเปอร์ไทเทเนียมนะ มันจะมีหลายรุ่นมากครับ หน้ากากมันจะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นหน้ากากลีด ตัวนี้จะเป็นหน้ากากตัวเดียวกับสีรถ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเต็นท์เราได้ นี่ครับผม บรรยากาศเต็นท์เราก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ครับ สนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ รถเราคุณภาพทุกคันแน่นอน นี่ครับผม รับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีทุกคันนะครับ พอรับรถถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองทุกอย่าง เนี่ยเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับ ก็สนใจลำไหนก็โทรมาได้ครับที่ 0969925263 หรือว่า 0956464452 นะครับ สวยแน่นอนครับ สวยทุกคันเลย คันนี้ก็ขายนะครับนี่ คันนี้ก็ขายนะครับ คันนี้ก็ขายนะครับนี่ อันนี้ขับเองด้วย ขับเอง ใช้เอง ขับเอง ใช้ ขายด้วยนะครับนี่ ขับด้วยขายด้วย เต็นท์เรานะครับ มีสองเต็นท์นะ อันนี้เฉพาะเต็นท์เดียวนะครับนี่ รถมีเต็นท์เดียวนะ นี่ครับ มีรถให้เลือกมากมายนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ เรามีหน้าร้าน มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม ฝากด้วยนะครับผม ลำนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเพจนะ ยังไม่ได้ลง YouTube ด้วย เนี่ย จอดโชว์ครับนี่ เดี๋ยวเอาไปล้าง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พาไปดูรถหน้าเต็นท์เราเนาะ สนใจก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ